ก็ลูกชิ้นเนี่ยเฮียเออร์ซื้อให้นะฮะถ้าเพื่อนดูคลิป
ลูกชิ้นสุดยอดเลยค่ะ นะคะ
ของดี ชิ้นเจ้านี้ รู้เลยว่าเนื้อปลาแท้ๆเนื้อปลาเยอะ นี่ครับเมนูถัดมา ของงานวันเกิดพี่โดโด้นะฮะ เป็นเมนูอะไรครูตั๊ก
ยำลูกชิ้นปลาค่ะยำลูกชิ้นปลานะคะ FC สวัสดีค่ะเดี๋ยวครูตั๊กจะทำยำลูกชิ้นปลาให้ดูนะคะ ครูตั๊กขอผ่าลูกชิ้น เป็นครึ่ง
อันนี้แหละอันนี้จะเป็นเมนูที่ถูกใจครูตั๊กเมนูก่อนหน้านี้คือ
ทอดลูกชิ้น
ลูกชิ้นกุ้ง
ทอดกรอบ
ทอดกรอบชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปังนั่นน่ะของโปรดพี่โดโด้ นี่แอบนั่งกินสงสัยใกล้หมดแล้วมั้งให้ลองท้องไปก่อนฮะ เพราะยังมีอีกหลายเมนูมีอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีก๋วยเตี๋ยวอีกเนาะ นี่อันนี้ กุ้ง ลูกชิ้นกุ้งกับลูกชิ้นเห็ดหอมสาหร่ายหรือไงเนี่ยแล้วอันนี้ก็เป็น ลูกชิ้นปลาแล้วก็เกี๊ยวปลานะฮะ ซึ่งครูตั๊กเอาตัวไหนมายำสามอย่างเลยเนาะ
อันนี้ก็เหมือนกันเอาทั้ง3อย่างนะคะ ใช่ เพราะว่าผสมผสานกันนี่ปลา
แล้วแต่กุ้งไม่
กุ้งไม่
กุ้งมันเป็นเครื่องทอดนะเหมือนกับว่าเป็นทอด
เอาปลาโดดๆเลยค่ะ อันนี้ยำค่ะหลายอย่าง
ยำมา สูตรยำครูตั๊กมา
ค่ะสูตรยำครูตั๊กค่ะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากครูตั๊กก็มีน้ำยำอยู่แล้วเนี่ยค่ะ น้ำยำเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมครูตั๊กทำทานนะคะ จะหมดแล้วค่ะมันอร่อยมากนะคะมัน
มันมีคลิปนะวิธีทำน้ำยำ
เครื่องปรุงก็
น้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลเคี่ยว
น้ำตาลเคี่ยวก็ไม่มีอะไรมากนะคะครูตั๊กก็จะ เนี่ย หอมหัวใหญ่นะคะแล้วก็มะเขือเทศแล้วผักชีแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มะนาวแล้วพริกแดงจินดากระเทียมนี่ใส่เพื่อให้มันหอมดับ
เรียกว่ายำแบบยำแบบ
ยำขายอ่ะยำขาย
ยำแบบสดๆ
แบบสดๆอ่ะ
เครื่องสดเครื่องสดหอมๆ
เครื่อง
กินแล้วสดชื่นฮะ
คุณตั๊กก็จะทำไปเปิดร้านทำขายได้นะคะเนี่ย
อย่า
FC <laughs> ลองไปทำ
คือผมว่าเจ๊ง
ไม่เจ๊ง
คือใส่เครื่องของดีแล้วก็ใส่เครื่องเยอะ
ไม่เจ๊งเราอร่อยค่ะ
ที่อื่นนี่เขา
FC ต้องตามมาแน่เลยค่ะ เราทำอะไรเราต้องทำให้มันสะอาดแล้วก็ ทานให้มันแบบ อะไรล่ะ มันติดใจแล้วก็ให้เขากลับมาทานอีก นะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะครูตั๊กก็จะผสมน้ำยำนะคะ แล้วก็โขลกพริกแล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนิดหนึ่งจะเพิ่มน้ำกระเทียมดองเนี่ยค่ะของครูตั๊กนะคะ
นี่เราอุ่นนะยังร้อนๆอยู่เลยนะ
ปกติบางที่เขาขายนะคะเขาจะลวกลูกชิ้นปลานะแต่ครูตั๊กเอานึ่ง
ลวกในน้ำ
ลวกในน้ำครูตั๊กว่ามันก็ยังเหม็นคาว แต่อันนี้นึ่งแล้วไม่เหม็นคาวนะคะ
คือก่อนนึ่งครูตั๊กก็ล้าง
ล้าง 3-4 น้ำนะคะ
คือถ้าเพื่อนติดตามคลิป EP 1 เรื่องวันเกิดโดโด้เนี่ย ตอนที่เอาเจ้าลูกชิ้นกุ้งเนี่ยไป
นะคะ
ทอดนะฮะ
รสจัดครูตั๊กก็จะกระเทียมไปใส่ไป3กลีบนะคะแล้วก็พริกแดงจินดานะโขก กระเทียมนะ
ทำกันสดๆหอมๆ
ค่ะทำแบบยำแบบที่เขาขายนะคะเขาก็โขกอย่างนี้นะคะ
ครก ประจำครอบครัวประจำบ้านโดโด้พาเที่ยวฮะปิดทอง5แผ่น หอมแล้ว เริ่มได้กลิ่นพริกเดี๋ยวครูตั๊กก็จะเริ่มไอ
ไม่อายหรอก
เพราะว่า พริกฉุนเข้าจมูก
พริกมันสด
ของสดไงของสด
ครูขอปรุงน้ำยำในนี้เลย
จะคนน้ำยำในนู้น
จะคนน้ำยำในนี้เลย รสชาติจะต้อง กลมกล่อมแน่
ก็ลูกชิ้นเนี่ยเฮียเออร์ซื้อให้นะฮะถ้าเพื่อนดูคลิป ดูคลิปที่ผมไปหาเฮียเออร์ และในคลิปที่มีพิมพ์ลี่ไผ่เขาฟ้อนเป็นตัวอย่างให้ดูอ่ะเขาบอกว่าครบ 300,000 subscribe เขาจะฟ้อนให้ดู เขาฟ้อนเป็นตัวอย่างนะคลิปนั้นแหละเฮียเออร์ก็ฝากเฮียเออร์ซื้อลูกชิ้น นะฮะเป็นเจ้าชื่อดังในตลาดพลูนะฮะ เขาก็มาขายตอนเช้าที่ตลาดพลานนก
ใส่น้ำกระเทียมไป
ผมไม่รู้หรอกร้านอยู่ตรงไหนเฮียเออร์เขารู้เขาก็เลยบอกว่าเฮียไปตลาดทุกเช้าฝากซื้อหน่อยผมก็ไปรับที่ร้านเฮียเออร์นะ
คุณอันนี้ให้หน่อยกระเทียมให้หน่อยเปิดกระเทียมให้หน่อย
เอาเลยนะ
เปิดกระเทียม
ไปกระเทียม ได้มะนาวเรียบร้อย
อย่าเอาช้อน คุณตั๊กก็จะผสมน้ำตาลเคี่ยวนี่นะคะที่คุณตั๊กทำไว้นะคะ1ช้อน เอารสจัดค่ะนี่ค่ะรสจัดแซ่บๆจะหมดแล้ว2ช้อน ใส่2ช้อนค่ะ ตามด้วยกระเทียมดองหน่อยนิดนึง น้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่กระเทียมดองนี่ค่ะมันจะได้หอม ค่ะครูตั๊กก็จะใส่น้ำ นี่ค่ะพริกแดงจินดากระเทียมเนี่ย จะอร่อย ลูกชิ้นปลาต้องใส่กระเทียมนะมันดับ กลิ่น ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ สอง ก็คลุกเข้าด้วยกัน ท่าทางจะอร่อยมากค่ะเนี่ย รสจัดนะเนี่ย น้ำยำครูตั๊กนะคะเอาไปทำยำขายได้สบายเลยค่ะเนี่ย ทำสดๆทำง่าย
ปรุงง่ายปรุงเร็ว
ปรุงเร็ว
เพราะว่า สูตรพื้นฐานมันอยู่ในน้ำยำอยู่แล้วฮะ
น้ำสูตรพื้นฐานมันอยู่ในน้ำยำ
เติมมะนาวให้ balance
ครูตั๊กขอชิมหน่อย
เป็นไงชิมแล้วเงียบไปเลย
ไม่ใช่ขอใส่น้ำปลานิดนึง มันอร่อยมากเลยแต่
ก็ดีแล้วล่ะมันเอากลิ่นไงเอากลิ่นน้ำปลา
เอากลิ่นน้ำปลาหน่อย
เพราะว่าเรายำนั้นมันต้องได้กลิ่นน้ำปลาหน่อย
เพิ่มมะนาว ใช่เพิ่มมะนาวหน่อย
ลูกชิ้นยี่ห้อดีๆมันก็จะกลมกล่อมอะไรอยู่แล้วนะฮะ
น้ำตาลไม่ต้องใส่เลยนะคะเพราะน้ำตาลเคี่ยวเราใส่เรียบร้อย
มันเคี่ยวไว้แล้ว
คุณตาก็จะใส่นี่ค่ะ
มัน
ใส่นี่ค่ะ
เธอไม่คนแบบเคาะกำมังเหรอป้องปังป้องแป้งป้องแป้งแบบที่เขา
ยังก็จะ
เคยดูไหม
<laughs> ไม่ มัน
เขาคนไปเคาะเคาะเคาะ
ไม่ต้องค่ะ
ขายได้5 จานกะละมังพังไปอันหนึ่ง
ของครูตั๊กไม่ต้องนะครูตั๊กก็จะคนพร้อมกันเนี่ยค่ะ
ทำเงียบไปเปล่า ถึงได้บอกว่าเธอไปทำขายไม่ได้หรอกเพราะเธอไม่เคาะ
ไม่ใช่ นะคะ ไม่ต้องเคาะหรอกระดับนี้แล้วจะไปเคาะทำไม
เคาะสิเคาะมันก็ไม่ดังเพราะมันพลาสติก ครูตั๊กไม่เคาะกะละมังครูตั๊กจะใช้ขูดครกเอาฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่มันก็ต้องอร่อยสิคะยำลูกชิ้นปลา สูตรเด็ดค่ะ
ให้ลูกชาย
ให้ลูกชาย
แต่เมนูนี้ลูกชายจะ
พี่โดกินได้น้ำไอ้ลูกชิ้นปลา
เดี๋ยวลองดูแต่เขาจะชอบทอดชอบความกรอบ
กินได้
คุณใส่ไอ้กระเทียมโทนเม็ดๆไปหน่อยเดี๋ยวผมชอบเคี้ยวกิน
ใส่แล้วนะ
มัน2 เม็ดเองเอาอยากได้อีก
ได้ค่ะ
ให้ 2 เม็ด ต้องให้ไม่เอาน้ำไงก็เอาแต่เนื้อใส่ไปเคี้ยวโดนจะได้ ได้ทีเด็ดได้ทีเด็ด
อ่ะคุณตั๊กลองชิม
มีเม็ดกระเทียมโทน
ลองชิมสิ
ชิมไปรอบแล้วไหมฮะแต่มะนาวยังมีอยู่อีกหน่อยนะ
ชิมแล้ว นะก็ใช่นะสิว่าจะใส่มันก็มันเปรี้ยว
เมื่อกี้พอคั้นแล้วบอกว่า น้อยไป เป็นไงเติมไหม
อร่อยมากเลย รสจัด เธอต้องชอบแน่เลย
เอาเลยไปชิมเธอชิมแล้ว
อ่ะลองชิมเลย มาชิมเลย
ชิมทำไมเอาลูกชิ้นมาด้วยล่ะ
เอาก็ได้รสชาติด้วยไง อ่ะ
นี่ครับ อืม สะใจลงตัว
อาจจะใส่ผักโรยค่ะ ใส่ผักโรยค่ะ
มันจี๊ดมันจี๊ด มันเข้ากันหรือกับลูกชิ้นอ่ะ แล้วลูกชิ้นมันเด้งมากเลยอ่ะ ไม่ผิดหวังลูกชิ้นที่เฮียเออร์แนะนำนะฮะ
ลูกชิ้นนี่สุดยอดเลยค่ะ นะคะ
ของดี ชิ้นเจ้านี้ รู้เลยว่าเนื้อปลาแท้ๆเนื้อปลาเยอะ
นี่ยำลูกชิ้นปลานะคะของคุณตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แถมแซ่บด้วยต่างหาก
รสแซ่บ แซ่บมาก
แล้วก็จี๊ดจ๊าดฮะรสชาติจี๊ดจ๊าดมาก
แล้วคุณตาขอชิม
ชิม3รอบแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่ายังไม่ชิมลูกชิ้นเลย
อยากกินก็พูดมา เป็นไงลูกชิ้นเขาเห็นไหมพอผมทำท่าลูกชิ้นอร่อยครูตั๊กบอกกินอะไรก็อร่อย ไหนทำท่าอร่อยสิ ทำท่าไม่วัยรุ่นเลย อ่ะจัดจาน นั่นแหละจานยำ จานใบตอง
สุดยอด
จัดจานก็เขียวแล้วเอาผักใส่อีก
ผัก
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของงานวันเกิดพี่โดโด้นะครับ
อันนี้ก็ผักคอสกินกับยำนี่นะจะอร่อย
ผักคอสผักคอส เดี๋ยวจัดผัก ไปต่างหากจานนะคุณ วันนี้จะกินผักเยอะๆหน่อย
เดี๋ยวขอตักใส่กันแป๊บนึงนะ
ตักใส่ก่อน
พี่จะ ผักคอสรองด้วยก็ได้ มันจะเล็กไปไหมจานเนี้ย
เล็กไป ทำ2จานก็ได้คุณ
มันแซ่บมาก หมดนะ
ใส่ไป หมดก็ใส่ไป เรากินเอง ลูกชิ้นเยอะๆไม่เหมือนไปนั่งทานตามร้านนะครึ่งจานก็จะเป็นอะไรนะ ผักกาดหอม
ใช่
<laughs> ผักกาดหอมจะวางมาครึ่งจาน แล้วก็พวกยำนี่เนี่ยที่เราทำเนี่ยได้ประมาณ 4-5 จานนะ ที่เขาขายอ่ะ ครับ จัดผักต่างหากก็ได้ อันนี้ประดับเฉยๆตามธรรมเนียมแต่ว่าผักในกระมังนู้นเดี๋ยวต้องจัด
ประดับเฉย
ไปแก้แรมไปแก้แรม นี่ครับนี่ครับ
ยำลูกชิ้นปลาของคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยนะอร่อยมากเลยรสจัดค่ะ
ลอง
เปรี้ยวหวานเค็ม ถึงใจ อร่อยมากค่ะลูกชิ้นอร่อยมากจริงๆ
ลองเรียกพี่โดมาชิมสักลูกสิ นี่ เจ้าของวันเกิดชิมสิถูกใจไหม ยำอะไร
ยำลูกชิ้นปลาอ่ะ
อร่อยไหม <laughs> เผ็ด <laughs> เผ็ดแล้วสิ โดชอบของทอดมากกว่าใช่ไหม
อืม
ไปยกไปโดยกไปวางบนโต๊ะเดี๋ยวไปงานอันนี้คงจะครูตั๊กนี่แหละ
ไป
<laughs> ไปโดไป ก็เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว ยำลูกชิ้นเดี๋ยวไปชิมให้ดูอีกคลิปหนึ่งคลิปเป่าเค้กวันเกิดพี่โดนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ ครูตั๊ก เจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวไปเจอกันคลิปวันเกิดโดโด้
ว่า สวัสดีค่ะ
เมนูถัดไปอะไรงานวันเกิด
เมนูถัดไปก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ มาเดี๋ยวตามไปดูคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับครูตั๊ก
สวัสดีค่ะ